สีนวลชาแนลสวัสดีค่ะพบเจอกันนะคะคลิปนี้ภาคเสียงแนวทางรัฐบาลไทยค่ะประจำวดวันที่2มกราคมนะคะปีพุทธศักราช5 6 8 8เป็นคลิป EP ีที่3ของสีนวลแล้วนะคะทุกคนเย้ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางค่ะทั้งช่องย้ำเตือนเนาะสนับสนุนสลากินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายเท่านั้น โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมเนื้อหาแนวทางด้วยนะคะช่วยแจ้งผลการรับชมด้วยเนาะเสียงแอดมินเป็นยังไงบ้างเบลอไหมสั่นไหมเสียงแตกเสียงทุ้มไหมเสียงแหลมไหมนะคะภาพเสียงโอเคหรือเปล่าอารีรันนะคะเลขตารางประจําวันนะคะอันนี้เป็นคลิปที่2แล้วเนาะที่ลงเลขตารางประจําวันให้ค่ะทุกคน ผลน,นะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยออกวันที่2เดือนมกราคมปี68นะคะอย่าสับสนนะก็ยังมีคนสับสนอยู่เนาะว่าออกวันที่30ธันวาคมหรือเปล่าออก2มกราคมปี2568นะคะเลขกำลังวันค่ะทุกคนตรงกับวันพฤหัสบดีเนาะข้างขึ้น4ค่ำเดือนยี่ค่ะมี5 8 9 0 7 2 5นะคะมีเลข5 มา,มาทั้งมาทั้ง2ตัวเลยชื่นชอบนะคะการจับเลขตารางหรือว่าอยากวัดดวงกับแม่สีนวลก็ชนะ่วยคอมเมนต์เนาะเออเอาเลขไหนดีนะไทยนะคะงวดวันที่2มกราคมค่ะอะแคมหน้าจอนะคะใครที่ชื่นชอบแนวทางเลขตารางของแอดมินจ้าต่อด้วยนะคะคุณแม่น้ำหนึ่งนะคะก็ปีน้ำหนึ่งนี้ก็โอ้โหรัฐบาลไทยงวดวันที่16ธันวาคมก็ปังปุริเยะมากๆเลยนะคะให้6 3 มาบนเต็มๆเลยเนาะผลออก863หล่าง2 1เลขเด่นวงวดเก่าแก่ก็เข้านะก็คือ6นะคะทุกคน8นี้ก็มาในหลักร้อยค่ะโอ้โหเอแอ็มินเพิ่งมาสังเกตว่าเหมือนให้วิน6873เนาะ,ะโอ้โหถ้าเอาไปตัด3ตัวก็โอ้มีโอกาสได้อยู่นะคะทุกคนอาจจะ ได้โตได้ตรงเนาะโอ้โห,โหปังปปริเย่มากเลยก็อย่าลืมเลข4ตัวเขาด้วยนะคะอามาดู2มกราคมนะคะทุกคนอันนี้ของแท้รนะ้อเปนตะแอดมินเข้ากลุ่มของแม่น้ำหนึ่งนะคะก็เสียเงินเอาแนวทางมาให้นะคะเพราะว่าเขาปล่อยแต่แนวทางในกลุ่มนะคะทุกคนแต่ว่าพี่ๆสมาชิกที่ดูหนูอยู่ไม่ต้องอยากเข้านะคะดูฟรีทาง youtube ได้เลยค่ะอแคมหน้าจอนะแม่น้ำหนึ่งคะ่ะให้เด่น0ูนย์และก็6ฟันที่0นะูนย์เนาะมี0ู 09 02 69 62 92ค่ะมีทั้งหมด6คู่จ้าเลข4ตัวนะคะ0 6 92ค่ะอันนี้เป็นรัฐบาลไทยชุดเต็มของแม่น้ำหนึ่งนะคะทุกคนวันที่2มกราคม68อ่ะแคมหน้าจอเอาไว้พิจารณานะคะต่อด้วยแนวะทางเสือตกถังพลังเงินดีนะคะใบนี้ที่แอดมีนำเสนอเป็นประจำเนาะอันนี้แอด โชว์แค่ผลงานงวดวันที่16ธันวาคมให้ดูนะคะของงวดวันที่1ธันวาก็เข้าเมื่องวดเดือนพฤศจิกาย,ยนก็เข้านะคะก็เข้าดีเดินดีมากเลยสําหรับแนวทางเสือตกถังค่ะทุกคนดูงวดเก่าก็เข้าที่ล่าง2-1เลขเด่นเสือตกถังก็มาที่2นะคะเลขเด่นนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะทุกคนโอ้โซจึงมากเลยเสือตกถังค่ะ มาดูงวดวันที่2มกราคมนะคะเป็น2มกราคมนะทุกคนแต่ว่าอันนี้เหมือนมันเป็นเลของเลขห่วงที่เขาพิมพ์ใบเลี้ยวอะแล้วมันแก้ไขไม่ได้เนาะมันเป็นหัวตรงใบแนวทางเป็นงวดวันที่30ธันวาคมนะคะแต่ว่าเลขออกจริงวันที่2มกราคมนะโอเคนะคะทุกคนเนาะเสะื้อตกทั้งนะคะให้เด่นมาที่3และก็6ชุด3ตัวะค่ะมี2 3 6 6 1 8 8 3 4 428 346 613 384แล้วก็468ค่ะมาดูชุด2ตัวบนล่างนะคะมี18 28 36 34 84 61 13 46 43 63 68แล้วก็83ค่ะตัววงกลมเป็นตัวเน้นนะคะเน้นที่36 36นี้ก็ออกมาแล้วเนาะแม่เนาะ สามสี่สี่สามแล้วก็หกสามนะคะทุกคนระวังเบิ้ลหกสาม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 สี่หกหกแล้วก็หกหค่ะนี่คือแนวทางเสือตกถังพลังเงินดีนะคะอ่ะแคปหน้าจอเก็บข้อมูลไว้เดอ้อไปต่อด้วยแนวทางนะคะใบสีชมพูนี้ที่คุ้นเคยเนาะลาบผลพนทวีโดยสิทธิหลวงพ่อเนื่องค่ะผลงานเก่างวดวันที่16ธันวาคมอยู่ขวามือนะคะใบเก่าขวามือนะ ผลออก8 6 3ล่าง2 1นะคะไม่เข้านะสอบไม่ผ่านอ่ะมาตามต่องวดวันที่2มกราคมปี68ค่ะลาบผลพูล,ลทวีให้เลขเด่นนะคะมี1มี6มี8 1จับคู่ให้นะคะ10 13 17 6ก็มี60 60 63 67ค่ะ8มี80 83แล้วก็87นะคะทุกคนอ่ะแคมหน้าจอนะพี่ๆสมาชิกท่านไหนถามหานะคะ ต่อด้วยแนวทางรัฐบาลไทยของหนูน้อยนะคะทุกคนอันนี้ก็ตอนแรกที่แอดมินได้รู้จักเจ้าของแนวทางนี้ก็คือว่าไปนําเสนอตําราวแล้วมันเออมันเข้าดีมากๆเลยนะคะแอดมินก็เลยเอาไทยมานําเสนอให้ด้วยเนาะ แต่ว่าผลงานงวดเก่าของงวดวันที่16ธันวาคมใบซ้ายมือผลออก8 63ล่าง2 1นะคะหนูหน้อยเจาะไม่ผ่านแต่ว่าเลขเด่นหนูหน้อยก็ชนะเลิศค่ะมาที่ล่าง2เนาะทุกคนอะตามต่อเหมือนเดิมค่ะ2มกราคม68หนูหน้อยก็ให้เด่นมาที่2เหเมื่อเดิมนะคะตัวเน้นเลยเนาะสีแดงแเลยคือ2 5ค่ะจับคู่เนาะทุกคน02อ่าขอโทษน,นะคะจับคู่2 0 24 2629มี3ตัวนะคะ8ปดสองหแล้วก็829ค่ะทุกคนเลขพี่วินนะคะของหนูหน้อยมี0 2นย์สอี่ห้าหกค่ะ,ะแคมหน้าจอนะใครที่ชื่นชอบนะคะหนูหน้อยก็ลองไปพิจรารณารัฐบาลไทยดูเนาะมาดูแนวทางเซียนรุนกันต่อจ้าทุกคนผลงานซ้ายมือนะคะงวดเก่า16ธันวาคมสอบไม่ผ่านนะคะผลออก863าล่าง21เนาะ อามาดูชุดเต็มนะคะของงวดวันที่2เดือนมก,กราคมปี68จะมีทั้งชุดหลักร้อยนะคะอัาดูหลักร้อยก่อนเนาะหลักร้อยเส้นลนน871ค่ะ3ตัว8 4 6 8 3 6หโอ้8ป6นี่มันงวดก่อนที่เพิ่งออกมาเนาะ7 4 6 146 894 194 803 7 0 3 1 0 3 1 0 4 7 0 4แล้วก็7 9 3นะคะนี่เป็นชุด3ตัวนะแขมหน้าจอจ้าส่วนชุด2ตัวของเซยนลุนนะคะงวันนี้ให้เด่นมาที่3และ4แอดมินขออนุญ,ญาตอ่านเป็นรวมๆเลยเนอะมี2 6 2 7 3 6 3 7 4 6 8 3 8 4 93 94 03แล้วก็04จ้าอันนี้เป็นชุดเต็มนะคะมีทั้งชุด3ตัวแล้วก็2ตัวของเซียนลุนนะรู้สึกว่าเลข94นี้ก็เป็นเลขดังเหมือนกันนะคะอาจารย์เบียร์คนตื่นทำแล้วก็อาจารย์น็อตตี้เนาะที่ฟัน94มาตั้งแต่ต้นงวดถ้าหาซื้อ94ไม่ได้ก็กลับหัวซื้อ64เอาละกันนะคะสนับสนุนสลายกินแบ่งรัฐบาลเนาะ,ะใครชื่นชอบนะคะแนวทางเซียนลุนก็แคมหน้าจอไว้พิจารณาจ้า 2มกราคมค่อยมาลุ้นกันนะคะต่อด้วยแนวทางนะคะรัฐบาลไทยอาจารย์โออันนี้ก็น่าจะคุ้นๆเนาะเพราะว่าแอดมินตามมาจากตําลาวแล้วก็มาตามไทยให้นะคะสามภาพนี้เป็นผลงานเก่างอดวันที่16ทธันวาคมปี6-7ค่ะทุกคนดูภาพแรกเนาะให้คู่ต้นบน3-6สอพันนะคะผลออก6-3แล้วก็ใบกลางฟันทงที่ล่างนะคะก็ไม่เข้าเนาะแต่ว่าก็ยังน่าตามนะอาจารย์โออะ แล้วก็มีชุดหลักร้อยนะคะเป็นชุด3ตัวชุดเต็มของอาจารย์โอนะคะทุกคนให้มาที่836ผลออก8ป3โอ้โหสอบผ่านนะแต่ว่าแอนมินนี่ว่าแนวทางแกเข้าดีเดินดีมากเลยแต่ว่าเหมือนปล่อยมาช้าเนาะแกชอบปล่อยมาช่วงแบบใกล้ๆออกผลนะคะแต่ว่าวันนี้พิเศษนะทุกคนแอนมินไปตามมาให้ ก็คืองวดของวันที่2มกราคมนะคะได้ตามภาพนี้เลยเนาะก็ดูชุดนี้ไปก่อนละกันถ้าเป็นชุดล่างแล้วก็ชุด3ตัวชุดเต็มอาจารย์โอปล่อยมาแอดมินจะมาอัปเดตให้อีกทีนะคะเด่นบนนะคะงวดวันที่2มกราคม68เนาะอาจารย์โอให้เด่น7เด่น8แล้วก็เด่น9คู่โต๊ดบนนะคะ2มกราคม68มีทั้งหมด9คูณนะคะ17 18 19 47 48 49 57 58แล้วก็59ค่ะทุกคนอะชื่นชอบเลขไหนก็ไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไว้ก่อนแล้วกันเนาะรู้สึกว่าเลข49นี่ก็ชนกับเซียนลูนชนกับอาจารย์เบียร์คนตื่นทำแล้วก็ชนกับอาจารย์นอตตี้เด่นๆเลยที่แอดมินจำได้นะคะเดี๋ยวถ้าอาจารย์โอ๋ปล่อยเป็นชุด3ตัวแล้วก็ชุดเต็มล่างมาแอดมินจะมาอัปเดตให้อีกทีละกันเนาะ ต่อด้วยนะคะแนวทางเลขดับของแอดแสงเดือนนะคะของงวดวันที่16ธันวาคมที่แอดมินได้นำเสนอไปดับผ่านนะคะทุกคนอย่างเช่นอันนี้งวดเก่าเนาะเป็นดับล่างนะคะของงวดวันที่16ธันวาคมดับล่าง50ตัวไปกลับผลออกสองนะคะสูตรเขาสอบผ่านประหยัดต้นทุนไปได้แบบเยอะมากๆเลยอแอดมินมาตามต่อให้นะคะเป็นดับล่าง50ตัวไปกลับของแอดแสงเดือนคะ่ะทุกคน มวดวันที่2มกราคมปี68เนาะพิจารณาแนวทางนี้นะคะก่อนนำไปใช้ด้วยเดอดับล่างนะคะมี6 3 0 4 6 4 1 9 1 3 8 6 8 7 1 2 9 6 9 5 1 4 7 2 1 7 2 3 5 2 9 0 2 8 1 5 5 7 1 8 7จ็ดเบิ้ลเจเบิ้ลสอเบิ้าห้เบิ้ลศูแล้วก็0ูนย์ห้าค่ะดับล่าง50ตัวไปกลับนะคะเป็นสูตรของแอดแสงเดือนเขาปล่อยแนวทางมาแค่นี้เดี๋ยวถ้าเขาปล่อยเพิ่มเติมมาแอดมินจะเอามาอัปเดตให้อีกทีละกันนะคะฝากตามด้วยเด้อไปต่อด้วยแนวทางแอดฟินิกนะคะทุกคนเป็นแนวทางสายในเนาะของแอดฟินิกอย่าเพิ่งถามหาชุด เต็มส่วนแตงของเขานะคะถ้าเขาปล่อยมาแอดมินจะมาอัปเดตให้เอามาดูสายในบอกมานะคะงวดเก่าผลออก6กสามาล่างองหนเนาะแต่ว่าสายในบอก6เออ6ก็มาจริงนะคะแต่ว่าจับคู่ให้ไม่เข้าอะตามต่อสายในงวดวันที่2มกราคมปี6-8นะคะสายใน9มี9-4-9-5-9-8ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ 94นี้ก็ชนกับอาจารย์เบียร์คนตื่นทำอาจารย์น็อตตี้คนตื่นเลขนะคะทุกคนไปพิจารณาดูเนาะแอดมินร,รู้สึกว่าแนวทางของแอดฟินิกนี่ก็ถ้าตามดูผลงานย้อนหลังหลายงวดน,นี้ก็น่าติดตามอยู่นะคะทุกคนใครเป็นแฟนคลับแอดฟินิกก็ พิจารณาดูแล้วกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมารุ้นกันเนคลิปน,นี้ม,มีทั้งหมดประมาณ7-8แนวทางนะคะทุกคนเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้าเนาะอ่ะสำหรับวันนี้แม่สีนวลชาแนลสวัสดีคะ่ะ